คือบ่าวผู้
ไปละ พ่อจ๋าก็แบก ย่าจ๋าก็แบก <coughs> แผนกแบก
ลงจากในสมัยนั้นแต่ว่าสมัยนี้
<laughs> ไม่สบายเลย
เชิญครับ เชิญทั้งสองท่านนะครับ ได้ครับบอกให้กันเด้อ
ลิงหน่อย ลิงหน่อย ลิงหน่อยขี่หลัง
พี่น้องเข้ามาหลาย เป็นงานบุญนะครับ ถ้าการเข้าว่าเป็นเกียรติเขาถ้าพี่น้องตาม ท่านที่จะ ที่เรารักกลับไป นะครับ พบก่อนพี่น้อง
เห็นไหม การที่ย่าจ๋ามีลุงทหารมันดีอย่างนี้ ย่าจ๋าก็แข็งแรง
ไม่แบกลุงทหารไม่ได้
ขออนุญาตวางไว้นะคะแม่แม่